ใครคอแตกไม่กล้าครับ
เปิดดิก็เปิดดิก็เปิดดิเยอะก็เปิดก่อนดิ
เฮ้ยเจอป้าป้าที่กินพวกเราอะตำรวจมา
อ๋อ
ไป ไป
เอา <laughs> ไม่โดนแล้ว
นับหนึ่งสามก่อน
เอายัง เอายัง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ไอ้เหี้ยนี่มันเกมกาลาดมาดี อย่าโลกสิพี่
จัดไป
พี่เลี้ยวคล่องยังครับเนี่ย
ก็พอได้ ไม่ใช่รถเล้าอ่ะนะ
ให้มันดูยาวๆไงมันกลัวจะแบบเลี้ยวยาก
เอาเข็มขัดไว้ก่อนตอนเนี้ย
ช่วงช่วงรถอะ
เฮ้ยตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเพียบเลย
ไม่พี่ต้องต้องไปแกะที่ผมจอดอะข้างหน้าข้างหน้าหน้านี่
แป๊บนึงน้ำมันจะหมดเติมน้ำมันก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ โอเคพี่ไปปั๊มไหม
ตรงนี้แหละ ลงก่อน เดี๋ยวรอเขาทำงานก่อนแล้วค่อยอันนี้ เพราะช่วงนี้ตำรวจแม่งฟิตว่ะ
แล้วเราเอารถเนิร์ฟมาหนีตำรวจด้วยนะ
ไม่กะกี้เร็วก็หนีได้
เอออันนี้น่าจะได้นะ
Okay.
เข้าหลังจอดรถใกล้กว่านี้นะพี่
มันจะมีอะไรขึ้นอ่ะ
จะเอาละ นับหนึ่งถึงสามนะ
พี่ไม่เห็นได้เลย อ๋อนี่ไงวิพี่เอาแล้วเนี่ยกำลังขโมยเฉย
เออผมก็เอาละ
ไอ้เหี้ย มันมันกดเองเหรอวะ
สัก เออพี่ใส่ในคีย์ลัดใช่ไหมถ้ากดแล้วมันก็จะจบเลย
อ๋อเจ็ดเค เราจะไปไหนกันดีอ่ะ
สักสองเส้นนะแล้วเอาไปเก็บกระดาษก่อน
มันได้ทีละเส้นใช่ไหม
ใช่ อย่าช้าเดี๋ยวตำรวจมาแต่คุยวอนี่มันเข้าหัวบ่อยอ่ะเจียวมันก็น่ะ
ต่อไหม
เอา ห่างหน่อยไหม
Okay.
เฮ้ยเสียงตำรวจปะดิ
ใช่แล้ว
พี่เสียงหวอ
วาย
พี่ไปกระลาดก่อน
มาร์คให้หน่อยมาร์คให้หน่อย
ข้างหน้านี่เลยข้างหน้านี่เลย
อ๋อหน้านี่ไงเจอละ
ดีมันไม่ไล่เรา
แต่พี่ไม่เห็นเขียวๆอ่ะ เอ้าทำไมไม่หนีเรา
โอ้ยเหลือสิบสามเหลือสิบสาม
ไม่ไม่หนีเราจะเบิกรถ
พี่ไปถอยรถตู้ก่อน
ไม่ต้องถอยได้อยู่ ต้องไปโรงพยาบาลแล้วอ่ะ
โหเลือดสิบสามหมอออกยังอ่ะ
หมอออกไปแล้วไปนอนก็ได้ปะเดี๋ยวตาย
เออ
ไปนอน พี่นั่งในรถรอดีกว่าไม่ใช่รถเราเดี๋ยวมีคนเอาไป เดี๋ยวเราไปซ่อมกันซ่อมที่อู่เดี๋ยวมา
เอาผ้ายืมเอาผ้า ขอยืมเอาผ้าหน่อยได้ไหมครับ ไปไป
มีว่าผ่านใช่ไหมครับ ไปด้วยไปด้วยครับไปด้วย
ไปไหนฮะ
ผมยืมเอาผ้าหน่อยได้ไหมผมอยากไปจกปูน
ไปด้วยไปจับปูนได้ไหมครับ
ได้เลย
หนัก
คุณโอ
ได้ครับ
้
ไปซ่อมก่อนซ่อมก่อนช่างซ่อม
เฮ้ยผมมีของซ่อมอยู่ผมมีของซ่อมอยู่
ช่างซ่อมเลยเลยช่างเก็บเก็บไปจากคนเนี้ย
เนี่ยไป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 
ตำรวจมา
ซ่อม
ไอ้เหี้ยตำรวจมา
เฮ้ยเฮ้ยมาดิ
มาเต็มมาเต็ม
ตำรวจมา ตำรวจมา
ซ่อมซ่อมรถด้วยครับ
ครับผม
ไป
ไม่มีเลยไม่ไม่ไม่มี
ไอ้เหี้ยรถด้วย ไอ้เหี้ยรถไอ้รอด้วยตำรวจมา
ไม่มีพิรุธใดๆ
ตำรวจมา
ตำรวจมา
ไป ไป
เอ้าเดี๋ยวแล้ว เอ้า วุ่นวายชิบหาย
โอ้ยตำรวจมา
พี่เอกพี่เอกมานี่
ตำรวจมาจะ
มานี่
เกม
รีบไปรีบไปเขาจะค้นตัวเร็วๆ
ตำรวจทำร้ายประชาชน
ค้นทำไมล่ะไม่มีสักอย่าง
อุ้ยตายอุ้ยประชาชนตาย
ซ่อมเลยครับ
ตายตาย
แน่นอน
เอาเฟอร์ไปเอาเฟอร์ไปเอาเฟอร์หนีไปก่อน
ตาย
คันไหนอะคันดำเหรอ
คันเนี้ยคันเนี้ยเออคันเนี้ย
ตำรวจยิงตำรวจยิงตำรวจยิงไป
ว้าย
ไปเร็วไปเร็ว
ใช่
ไปที่นี่
เฮ้ย ไม่ใช่คันนั้นไม่ใช่คันนั้น
ไปดิไปดิไปดิดูดิโอ้ยตายตาย
ไม่ใช่ เอาทียี่สิบคันนี้ไป
ตายแน่ตายแน่
แต่พวก
เปิดทำไมวะไอ้บ้าขึ้นรถหรือยังเนี่ย
พอพอจะตีจะตี
เอาไปไปไป
ไปเร็ว
ไปไอ้ไปซ่อมด้วยอ่ะ
เอออย่า
ไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
อย่าทำนั้น
มึงอ่ะเอา
ขึ้นรถ
ขึ้นรถไม่ได้
ไอ้มึงเอาเอาเอาของผมไปก่อนเลย
ขึ้นรถขึ้นรถ
กูกูกลัว
ไอ้เหี้ยรถคว่ำ เต้ได้ยัง
ก็จะเต็มมันนอนแล้วมันกดวอลไม่ได้พี่
พี่โดนตำรวจไล่ตอนเนี้ยตำรวจมาสี่
ฮะ
ตำรวจมาหน้าอูสี่เลยใช่ใช่แต่มันจะค้นนะพี่ก็เลยแบบหนีก่อนตอนเนี้ย
ก็ของไม่มีเนี่ย
เขาไล่เขาไล่อะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปหาแล้ว
หา
น่าจะไม่เป็นไรหรอก เต็มยัง
เต็มแล้วถึงกดวอลได้นี่
มาแล้วถึงแล้ว
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเออตอนนี้แหละ
ใช่นี้ไหม แล้วไม่เอาคันนี้มา
ตำรวจยึดคันนั้นไปแล้วไปหาจกใหม่แล้วตำรวจกำลังอยู่หน้าอู่เลย
เออเสียงไม่ออกพี่
เหรอ
เคออกแล้ว
ไปหาจกใหม่แล้วตำรวจกำลังวุ่นอยู่หน้าอู่
รอดไหมเนี่ยทียี่สิบ
ขับโคตรยาก
เดี๋ยวนะ เออทำไมไม่มีประตูอะ
ก็เมื่อกี้คว่ำ ตำรวจแม่งชนด่าเลย
ความ
เฮ้ยได้ยินมันเสียงรถตำรวจไหม
ไม่ได้พี่ตู้ยาว
แก๊งที่มันใส่ชุด นั่นอะคอสตูมสีดำอะชุดวัว โดนสี่ห้าคนรวดเลยไปอยู่ตรงนั้นกันอะ
บัวสีแดงเหรอ
วัวดำวันนี้เป็นวัวดำใช่แก๊งวัวแดงอะนี่ไหม
อ๋อ นี่นะเออไม่ได้ ถุงไปหน่อย เหมือนเสียงบอกแว่วๆป่ะ
ใช่
ไปได้ไหม
เราไปขวาด้วยป่ะ
วาย
เอาให้ เร็วเร็ว
เสียงเข้าหูเพียบเลยนี่ไหม
อันเนี้ยได้
Okay.
จัดดิฮะ
นับหนึ่งสามก่อน
เอายัง เอายัง
หนึ่งสองสาม
สองสาม เขากำลังวุ่นอยู่ไก่แกงนั่นอยู่
คะแนนอยากเป็นช่างไฟเนี่ย มาจกสายไฟซะ
จัดไป เดี๋ยวหาอู่บนที่มันอยู่แถวแถว ข้างบนเนี่ย
จะเอาทีละเส้นหรือสองเส้นนะพี่
ชัวร์สุดก็ทีละเส้นก็ได้ แต่ถ้าตรงเงียบๆก็สองเส้นก็ได้จะได้รอบเดียว
เก็บของหมดยัง
กำลัง
เออกำลังเก็บเลย
กำลังได้อันเดียวอยู่
จริงๆอีกสักเส้นก็ได้นะพี่
ฮะ
เอออีกสักเส้นอีกสักเส้นนี่ไหม
หาหาแถวๆนี้
ช่วยด้วย
ตำรวจยัง
เออนี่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 
ช่วยด้วย
ชุลมุนตำรวจยังชุลมุนอยู่ตรงนี้อยู่
ช่วยด้วย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยจกเลยงั้นน่ะ
แต่ว่าแต่ว่าอยากให้รถเขาเขาโดนจับ
ใช่
นี่
ได้นะ
ช่วยด้วย
นี่อะไร
อุ้มหน่อย
อืม
อุ้มหน่อย
อย่าให้อย่าให้รถเขาโดนจับได้นะ
จกเลยพี่จกเลย
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย ติดข้างใน ติดข้างใน
เฮ้ยตำตำรวจกำลังไปแล้วอะ
ในนี้
เรียบร้อย
กำลังจกอยู่
กำลังกำลังไปแล้ว
กดกุญแจมือ
กำลังจกอยู่
เอารถค่ายาไปห้ามจกห้ามโดนจับ
เอ้ ยกลัว อยู่ตรงที่
แล้วมึงให้พี่เอกมาจกสายแล้วบอกห้ามโดนจับ
ที่ เอามาได้เลย
เออ
แล้วก็ให้เขาเอารถเข้ามาอีกแส
รถยืมเขาไป
คุณตำรวจเฮ้ยทุก
แค
เออ
คนทุกคนคุณตำรวจ
ไปไปใช้รถเขาทำไม
นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วอยู่นี่อยู่นี่
รถรถกูก็โดนล็อกอยู่ที่สอนอนั่นแหละเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนคุณตำรวจคิวอ่ะเขา
จริงรู้รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นแบบ
เขาเขาให้ผมกระทืบด้วย
ไอ
อ้าว้เขาเขาเจ้าชู้เขาเจ้าชู้คนเนี้ย
แบบ พี่เอกพี่เอกขับมาแล้วแล้วรถ
โอ้ยพี่มามามาไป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 
คนนี้เขาเจ้าชู้เขาเจ้าเสน่ห์
คุณตำรวจคิวโดนผมกระทืบตูดด้วย
คันเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่ไม่ผมออกมาแล้วนี่ไง
พี่เลี้ยวพี่พี่อยากขับตรงมันเห็น
ผมออกมาแล้ว
คุณตำรวจคิวโดนผมกระทืบตูดด้วย
นั่นเลยอย่าโลกอย่าโลก
เออคุณตำรวจคิวนั่นนะคะ
คนนี้เจ้าชู้คนนี้เจ้า
ขับตรงไปเลย ไอ้เหี้ยนี่มันเกมกาลาดมาดี อย่าโลกสิพี่ ขวาเลยเลย
ไข่โลกไข่โลกไม่มี
ตาม mark ตาม mark
<laughs> มาเว้ย โทเรโตเข้าสิง
กำลังเจอคนโดนดีพอดี
ไอ้เหี้ยโคตรตัวยเลย นั่นมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราไปเร็ว
เออ
วอโซนเนี่ยไปวอโซนเนี่ย
ไม่คือมันรู้ไงถ้าเรามาเก็บตลาดเนี่ย
รีเลือดรีเลือด
เฮ้ยจะตายพี่จะตายโดนจะโดน
หมอ
รีเลือดวอโซน
ทำไมผมเจ็บคอ
ไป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 
ทำไมผมเจ็บคอ
ขอคุยกับคุณตำรวจหน่อย
มียาแก้เจ็บคอไหม ใช่ใช่พูดปกติครับ ใช่ครับ
ฮัลโหลผมโดนตำรวจรังแก
เออใส่ เฮ้ย
ผมโดนตำรวจรังแก
ไปซ่อมก่อนไหม
ช่างช่างชอบฟังแล้วช่าง
ได้พี่เปลี่ยนรถไหมล่ะเพราะว่ารถอันนี้ที่ว่าอะไรห้ามห้ามโดน
ใช่จะเอารถนี้ไปคืนเขาด้วยเออรถเขาไปคืนเขาด้วย
โอเค แล้วก็เอามาจกสายนะ
ไอ้ริวบอกแล้วมา
เดี๋ยวพี่พี่ผิดทาง
ใครเป่าอ่ะ
ช่างอู่ไหนเนี่ย
ใครเป่ามา
ช่าง
จำอู่
เฮ้ย
ช่างชอบฟังเพลงอะไรครับช่าง
ไม่ได้เนี่ย หลัง
ไม่เคยจำอู่ตัวเองได้อะ ทางไหนวะเนี่ย
ซ้ายหน้านู่นเลยก็ได้พี่ ซ้ายพี่ โอ้ยจะตายวะเนี่ยต้นไม้เต็ม
ขอชื่อสักเพลงครับ
เฮ้ยเราเซียนแล้ว เห็นตำรวจไหมล่ะข้างล่างอ่ะ
เราเก็บแล้วกลัวเลย
เราเราขับช้าๆแบบเนียนๆช้าๆเนียน
มันมีพิรุธ
ๆซ่อมรถหน่อยดู
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อ๋อโอเคโอเค
ไอหัวไม่กวาดไอหัวไม่กวาดจะกันผมมะ นี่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 คุณมีปัญหาเด็กอายุสิบขวบปะ
ใช่ พวกผมเลยครับ
ไอ้หัวไม่กวาดเหรอฮะไอ้ไม้กวาด
เอาดิ ไม่เกินชั่วโมงกูบอกเลยแก๊งเนี้ยคอแตก
เฮ้ย เฮ้ย เจอหมาป่าที่มันกินพวกเราอะ
เดี๋ยวถ้า
คอคอแตกไม่ทราบครับ
เปิดดิก็เปิดดิก็เปิดดิ
เฮ้ย
โอ้ย
วัวเยอะก็เปิดก่อนดิ
เจอหมาป่าที่กินพวกเราอะ
โอ้ยผม
เปิดแม่ง
เฮ้ย
แย่ผม
เลย
เฮ้ย
แย่ผมแย่
กูไปดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น
หือผมแย่
กูไปดีกว่าเหี้ย
เฮ้ยหมาป่าที่กินพวกเขาไปจำได้ไหม
ผมแย่ผมแย่แล้วผมแย่
ผมผมแย่กว่าอีกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
รัสเซียที่
โอ้โห
วัวที่ไหนมาเดินให้หมาป่ากิน
เฮ้ยคนไหนพูดวะ คนไหนพูดวะไอ้โดนวัวโถมเนี่ยใครพูดเนี่ย
เราอะเราอะ
เฮ้ย
ไหนใครมินใครมิน
เฮ้ย
อะไร
นี่คนนี้
อะไร
คนนี้
จับหน่อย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 จับไปเลยจับให้หมดเลยขึ้นยศเลยเนี่ยเป็นผู้พันเลยเนี่ยเนี่ย
หมอ หมอบรรจงเนี่ยหมอบรรจงอ่ะ
เฮ้ยคนนี้ที่เจ้าชู้นี่หว่าจำได้จำได้
บันลือบันลือ
ไอคนนี้เจ้าชู้นี่หว่า
ใช่เหรอ
ใช่เจ้าชู้เจ้าชู้
คือคนนี้มันเจ้าชู้
โคตรเจ้าชู้เลย
ไหนไหน ใช่เหรอไหนเล่าสิ
ใช่ใช่เมียเป็นร้อยเลย
ไหนเล่าสิ
วุ่นวายชิบหาย
ไม่เล่าไม่เล่าไม่เล่า
ใช่
ไหนเล่าสิ
คนนี้มันเจ้าชู้เจ้าชู้
ใช่ใช่
เฮ้ยบอก
มากๆเลย
ก็บอกว่าขอยืมหัวไปกวาดพื้นหน่อย
เขารู้จักชื่อสาวทั่วที่เลยคนเนี้ย
ชื่ออะไรครับแล้วผมช่วยแต่งรถให้ไหม
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วรถใครน่ะ
ไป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 ช่วยเขาแต่งรถหน่อยเร็ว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 เร็
ไปไปไป
วจะแต่งรถ
เอา
ไปไป
ให้เราพิสูจน์แต่งรถ
นี่รถเขา เดี๋ยวรถกูไปโดนล็อกอีกคันไง
ไปช่วยเขาแต่ง
มามาแต่งรถ แต่ง
เมื่อกี้โดนล็อกไปคันหนึ่งแล้วอะ
อ้าวเขามาขึ้นเลยก็ไม่รู้ว่ารถ
แต่งรถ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 
เอาผ่านเมื่อกี้โดนล็อกไปแล้วอะ
ใช่เหรอ
จะเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือคือชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนไกล
เฮ้ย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 อย่าผลักอย่าผลักเดี๋ยวแตกแล้วแตก
แต่สุดท้ายก็เจอว่าเจอโอ๊ย
แต่มัน
ป่ะ
เอาคันไหนไปดีตอนเนี้ยมีว่างหลายคันเลย
เฮ้ยเฮ้ยไปช่วยเขาแต่งรถหน่อย เฮ้ย
ไหนพูดอะไรอยากแต่งรถเหรอครับ
ฝูงวัว
ถามมันนะถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเอาคันผมไป
ไปเขาอยากแต่งรถข้างในข้างใน
ไหนไหน
ไอแปดไอแปด